วันนี้ผมรวมเอา eGPU ที่ใช้เป็นกราฟิกต่อภายนอกสำหรับโน้ตบุ๊ก PC หรือว่า Gaming Handheld มาฝากกันนะครับ มีถึง 6 รุ่นด้วยกันจะมีรุ่นไหนน่าใช้กันบ้างไปติดตามชมครับ เกริ่นกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับบางท่านที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับตัว eGPU หรือว่า Graphic External นี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะเป็นเรื่องที่ง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือตัวกราฟิกที่อยู่ภายนอกแล้วมาต่อกับตัวโน้ตบุ๊ก PC หรือว่า Gaming Handheld นั่นเองครับ ตัวแบบนี้ครับก็จะมีให้เลือก2 type ด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือจะเป็นแบบสำเร็จรูปเลย คุณสามารถเอามาต่อสายเข้ากับโน้ตบุ๊ก PC แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ส่วนอีกแบบนะครับก็จะเป็นลักษณะของ Docking ครับ คือคุณจะต้องเอามา customize เอง นั่นก็คือคุณจะต้องหาการ์ดจอมาเสียบ แล้วก็ใช้งานอีกทีนั่นเองครับแต่สิ่งนี้ทำไปเพื่ออะไรครับ นั่นก็คือถ้าคุณมีโน้ตบุ๊กหรือว่า PC รุ่นเก่านะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้เก่ามากนะครับ แล้วก็support กันการ์ดจอไม่ได้แรงมาก คุณสามารถใช้ตัว eGPU นี้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันหาซื้อได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ ถ้าเป็นในอดีตเนี่ยโหซื้อยากมากแล้วก็ราคาสูงด้วย และในวันนี้นะครับผมจะนำเสนอกันในลักษณะของ eGPU ที่พร้อมใช้และสามารถหาซื้อได้ในเวลานี้ครับแต่ก่อนที่จะไปดูว่ามี eGPU รุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง ผมขอพูดถึงเรื่องของจุดเด่นแล้วก็ข้อสังเกตครับสำหรับจุดเด่นข้อแรกนะครับก็คือตามจุดประสงค์เลยคือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโน้ตบุ๊กพื้นฐานให้สามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นนั่นเองครับส่วนข้อ 2 นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะใช้ร่วมกับ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กได้เท่านั้นนะฮะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถเข้ากับเครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็น gaming handheld หลาย ๆ รุ่นได้เลย และจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือบางรุ่นเนี่ยเขาเพิ่มฟีเจอร์ในการ cast stream ได้ รวมถึงการใช้ประสิทธิภาพของการ์ดจอในการทำงานเฉพาะทางได้ด้วย หรือว่าเรียกว่าเป็น Workstation eGPU นั่นเองครับพูดถึงจุดเด่นไปแล้วก็ต้องพูดถึงข้อสังเกตกันบ้าง เขาก็มีหลายข้อเหมือนกันนะอย่างเช่นข้อแรกนะครับ ตัว eGPU เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ บางรุ่นเนี่ยจะเทียบเท่ากับ Gaming Notebook ได้เลย ส่วนข้อ 2 นะครับ การจะใช้งาน eGPU ได้ดีเนี่ย มันก็ต้องเรียกพลังจากการ์ดจอให้มันมากขึ้นครับ ก็ต้องมีพอร์ตที่ให้bandwidth กว้าง ส่งข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว อย่างเช่น Thunderbolt ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีเป็น Thunderbolt 5 แล้วนะครับ และนั่นก็หมายความว่าโน้ตบุ๊กที่คุณใช้ก็ต้องมีพอร์ตเหล่านี้ด้วยนะ ถึงจะสามารถใช้งานร่วมกันได้ครับ และข้อสังเกตข้อสุดท้ายนะครับ บางรุ่นเนี่ยมากันแบบสำเร็จรูปเลย ในบล็อกกระทัดรัดเสียบสายใช้งานได้เลยครับ แต่บางรุ่นก็มาในลักษณะของ customize ได้เป็นแบบ docking ครับ ซึ่งอันนั้นคุณจะต้องหาการ์ดจอมาใส่เอง และบางทีนะครับมันก็ทำให้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ บางรุ่นเนี่ยเท่ากับ mini PC กันเลยทีเดียว และอีกสิ่งสำคัญเวลาที่คุณจะใช้ eGPU นี้นะครับ มันก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อหรือว่าการเสียบสายหรือว่าเรื่องของ bandwidth ในการใช้งานนั่นเอง มันจะมีพอร์ตหลาย ๆ อย่างให้คุณได้ใช้ครับ เพราะตัวเลือกในการใช้งานในเวลานี้นะครับ จะประกอบไปด้วย OcuLink ครับ Thunderbolt ซึ่งมี Thunderbolt ตั้งแต่ 3 4 แล้วก็ Thunderbolt 5 ครับ รวมถึงพอร์ตล่าสุดอย่าง USB 4 ครับ แต่ในการเชื่อมต่อ OcuLink เนี่ยจะให้ bandwidth ได้กว้าง แล้วก็ต่อเข้ากับ PCI Express ได้โดยตรงนะครับ แต่การใช้งานเนี่ยถ้าใช้ OcuLink เนี่ยจะเน้นไปที่ PC ซะส่วนใหญ่ครับ ส่วนโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ใช้ได้ครับ แต่คุณจะต้องมีตัวแปลงมันเลยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับทำให้ตัวเลือกในปัจจุบันนะครับ อย่าง Thunderbolt หรือว่า USB 4 เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่ามีทั้ง PC Notebook แล้วก็ Gaming Handheld เนี่ยเขามีกันหมดนะฮะมันใช้งานได้ง่ายกว่าแต่บางครั้งนะฮะเรื่องของ OcuLink เองเนี่ยเขาให้ bandwidth ในการส่งผ่านข้อมูลที่สูงนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เล่นเกมความละเอียดสูงเรื่อยต่างๆเนี่ยเขาก็จะได้เปรียบมากกว่านั่นเองครับรวมถึงนะฮะ frame rate เนี่ยที่ใช้กับ Thunderbolt แล้วก็ USB 4 เนี่ยบางครั้งอาจจะน้อยลงไปบ้างครับ เพราะว่าการทดสอบหลายการทดสอบเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ดีครับ ถ้ามันใช้งานได้สะดวกกว่า ผมว่ามันก็น่าใช้กว่านั่นเองครับ และถ้าโน้ตบุ๊ก PC หรือว่า Gaming Handheld ของคุณเข้าเงื่อนไขต่างๆ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานสำหรับ eGPU แล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่า 6 รุ่นที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง มาที่รุ่นแรกนะครับ ในรุ่นจากทาง U-Star XG76 XT นั่นเองครับสำหรับค่าย U-Star นี้นะครับทำ eGPU ออกมาได้น่าสนใจครับ ดีไซน์ก็ดูล้ำสมัยทำออกมาเนี่ยเป็นแบบสำเร็จรูปพร้อมใช้งานได้เลยครับ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยครับ น้ำหนักเบาเพียง 1.12 กิโลกรัม ซึ่งเขาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะกับการพกพาใส่กระเป๋านำไปใช้ข้างนอกได้ครับ โดยรุ่นใหม่นี้นะครับเขาให้เป็นกราฟิกมาในตัวเลยคือ AMD Radeon RX 7600 XT มาแล้วครับ โดยที่เขามาพร้อมกับเทคโนโลยี ซึ่งการ์ดค่ายนี้ก็หลาย ๆ ท่านก็ทราบดีนะครับว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ช่วยให้การเล่นเกมดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น AMD FSR 3.0 หรือว่า AMD Smart Chip Max นั่นเองครับ ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคอเกมที่ต้องการพลังในการเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อรีด frame rate จากโน้ตบุ๊กพื้นฐาน หรือว่าสายเกมที่เป็น gaming handheld พกพานะครับอย่างเช่น ASUS Ally นะครับหรือว่าจะเป็น MSI Claw ก็ตามครับ จุดเด่นสำคัญก็คือรองรับการเชื่อมต่อแบบ OcuLink นะครับเพื่อเพิ่ม bandwidth ในการส่งผ่านข้อมูล หรือคุณจะเลือกเชื่อมต่อเข้ากับ USB 4 ก็ได้นะฮะ รองรับการจ่ายไฟขาเข้า 100 วัตต์ โดยมีชุดระบายความร้อนอย่าง Ultra VC Cooling นะฮะซึ่งเป็นแผง Heatsink ที่มีหน้าสัมผัสขนาดใหญ่ครับ ประกบเข้ากับตัวชิปโดยตรง และก็มีพัดลมขนาดใหญ่ช่วยในการระบายความร้อนนั่นเอง รองรับการ์ดจอในระดับ 150 วัตต์ได้สบายๆครับ การเชื่อมต่อนี้ทำได้ง่ายนะครับ เพราะว่าให้อะแดปเตอร์ 350 วัตต์มาด้วย ต่อเข้ากับตัวเครื่องแล้วก็ USB 4 เท่านี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้ว ส่วนสนนราคาในต่างประเทศนะครับ ผมเช็คดูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 619 USD ครับ มาถึงรุ่นที่ 2 นะครับ เป็น eGPU ที่น่าสนใจเลยจากค่าย ROG ในรุ่น XG Mobile ครับสำหรับ eGPU รุ่นนี้นะครับ จะเป็นการ์ดจอต่อภายนอกที่มีความโดดเด่นนะครับ จัดเป็นเจเนอเรชันที่ 3 ของ eGPU ของค่ายนี้แล้วนะครับ โดยได้รับการปรับปรุงมาตั้งแต่ในเรื่องของ body การเชื่อมต่อไปจนถึงการติดตั้งกราฟิกรุ่นใหม่มาให้นะครับ อย่าง GeForce RTX 5090 นั่นเองครับทำให้ ROG XG นี้นะครับ ตอบโจทย์กลุ่มเกมเมอร์ที่ต้องการพลังในการรีด frame rate บนโน้ตบุ๊กนะครับเพื่อความสนุกสนานที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โครงสร้างก็ทำออกมากระชับจากเดิมนะครับ เบาลงน้อยกว่า 1 กิโลกรัม กับตัวเครื่องที่มีขนาดประมาณสักฝ่ามือของคุณผู้ชายเท่านั้นนะฮะ โดยมีขาตั้งด้านหลังนะครับ เพื่อการจัดวางที่ง่ายขึ้น ฝาหน้าเป็นแบบใสให้พอมองเห็นภายใน การระบายความร้อนนะครับ มีเพลททองแดงที่เป็น Vapor Chamber นะครับ เชื่อมต่อเข้ากับ Heat Sink แล้วก็หน้าสัมผัส มีพัดลมดูดลมเย็นจากทางด้านหลังนะครับ แล้วก็เป่าลมเย็นเข้าไปเพื่อกระจายความร้อนจากภายในให้ออกมานั่นเองครับโดยการเชื่อมต่อนะครับมาพร้อมพอร์ต Thunderbolt 5 ครับ ให้ bandwidth ในการเชื่อมต่อได้แบบขั้นสุดถึง 120 กิกะบิต per sec เลยทีเดียว ดังนั้นจึงให้การแสดงผล 8K หรือว่าต่อจอ 4K 114 Hz ได้สบายครับ โดยต่อพร้อมกัน 3 หน้าจอก็ยังได้นะครับ เพราะว่ามีพอร์ตแสดงผลรองรับนะครับ ทั้ง PD 3.1 หรือว่า HDMI นั่นเอง สนับสนุนการชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ 140 วัตต์ครับ ตัวเครื่องเนี่ยให้พอร์ตมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Thunderbolt 5 USB 3.2 HDMI DisplayPort ไปจนถึง RJ45 ครับ แม้แต่ SD card reader ก็มีเช่นเดียวกัน โดยเขามีแสงไฟ RGB มาให้ด้วยนะ และสามารถ sync แสงไฟกับ ASUS Aura Sync ได้ครับ โดยที่ ROG XG เนี่ยเขามีระดับการใช้พลังงานอยู่ที่ 140 วัตต์นะครับ และให้อะแดปเตอร์ขนาด 330 วัตต์มานะครับ ชาร์จเข้าเครื่องได้แบบสบายๆเลย และตัวเครื่องเนี่ยมี 2 โมเดลครับ นั่นก็คือ GeForce RTX 5090 Laptop นะครับ แล้วก็ GeForce RTX 5070 Ti Laptop นั่นเอง โดยเป็นกราฟิกในกลุ่มของโน้ตบุ๊กด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ประสิทธิภาพในการทำงานก็ถือว่าสูงเลยทีเดียว สนนราคาตอนนี้ผมยังไม่มีอยู่ในมือนะครับ ก็พยายามไปสืบเสาะมาเดี๋ยวไง ถ้าได้แล้วจะมาอัปเดตกันครับ มาถึง eGPU รุ่นที่ 3 นะครับ จากทาง GPD G1 ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ในช่วงปี 2024 ครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับกราฟิกที่ตอบโจทย์การเล่นเกมได้ดีนะฮะ กับดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยให้การเชื่อมต่อผ่านทาง Thunderbolt 4 และยังสนับสนุน OcuLink อีกด้วยครับ ตัวเครื่องเนี่ยมาในไซส์ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ดูเล็กเท่า ROG XG ก็ตามนะฮะ แต่ในแง่ของมิติเนี่ยก็มีความบางพกพาได้สะดวกครับ น้ำหนักเพียง 920 กรัมเท่านั้นครับ กับเส้นสายลวดลายที่ออกแบบมาได้สอดคล้องกับการใช้งานเลยทีเดียว body เป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ มีช่องระบายอากาศด้านหน้า สามารถจัดการวางแนวนอนหรือแนวตั้งอะไรได้ตามสะดวกครับ รวมถึงฟีเจอร์ครับที่เรียกว่า TGP Toggle Key ครับ ช่วยให้การสลับโหมดการใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นโหมด Silent ที่จะช่วยลดเสียงรบกวน หรือว่าโหมดที่คุณต้องการใช้พลังงานที่น้อยลงนะ คือไม่ได้เล่นเกมหนักเนี่ยก็ใช้ได้ที่ 60 วัตต์ครับ หรือว่าจะเลือกโหมดที่เน้นประสิทธิภาพนะครับ กับค่าการใช้พลังงานถึง 100 วัตต์เนี่ย เวลาที่คุณเล่นเกมหนักๆ ก็จะรองรับได้อย่างเต็มที่ครับ การเชื่อมต่อนะครับเขามี OcuLink มาให้ในกรณีที่คุณจะใช้กับ PC เนี่ยคุณก็แค่ถอดนะครับในส่วนของ M.2 ที่เป็น Wi-Fi เนี่ยแล้วก็ต่อสายแล้วก็ตัวแปลงเข้าไปนะครับคุณก็สามารถใช้งานได้แล้ว หรือว่าจะใช้ร่วมกับ USB 4 Thunderbolt 4 ก็ได้เช่นเดียวกันครับ โดยที่ GDP G1 เนี่ยนะฮะจะมาพร้อมกราฟิกที่เป็น Radeon RX 7600 XT ครับเรียกว่าเป็นกราฟิกระดับกลางๆนะครับ ตอบโจทย์การเล่นเกมระดับ AAA ได้ดีในระดับหนึ่งครับ สามารถเข้ากันได้กับ ASUS Ally X รวมถึง MSI Core ได้อีกด้วย ซึ่งถ้ามองกันในแง่ของรูปลักษณ์แล้วก็ความสะดวกในการพกพาเพื่อใช้งานในที่ต่างๆ และก็เข้ากันกับฮาร์ดแวร์ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มได้ ผมเชื่อว่า GDP G1 เนี่ยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุณสนใจไม่น้อยนะครับ ซึ่งเคาะราคาในบ้านเราตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมดูดีจะอยู่ที่ประมาณ 21,000 บาทครับ มาถึงรุ่นที่ 4 นะครับ เป็นรุ่นจากทาง aorus ในรุ่น Gaming Box นั่นเองครับสำหรับ eGPU รุ่นนี้นะครับเขาก็ลุยตลาด gaming มาทั่วโลกเลยทีเดียว และในปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยชื่อของ Gaming Box ของทาง aorus เนี่ยก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ เพราะว่าเขาไล่มาเลยตั้งแต่เจเนอเรชันที่เป็น RTX 20 Series 30 Series มาจนถึงปัจจุบันครับที่ลงตลาดก็จะเป็น RTX 40 Series หรือว่าใช้เป็น GeForce RTX 4090 มานั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ กับความพิเศษนะครับ นั่นก็คือชุดระบายความร้อนที่เขาใส่มาเป็นแบบ all in one cooling แล้วนะครับ เป็นลักษณะของชุดน้ำปิดนั่นเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ แล้วก็รีดพลังในการทำงานรีด frame rate ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ พร้อมกับการเชื่อมต่อที่เป็น Thunderbolt 3 นะครับ และมีแสงไฟ RGB มาในตัวอีกด้วย ส่วน body นะครับจะค่อนข้างต่างจากตัว eGPU ที่เราพูดคุยกันไปสัก 2-3 รุ่นนะฮะก่อนหน้านี้ เพราะว่าเขามาในลักษณะของเคสคล้ายๆกับ Mini ITX ขนาดกระทัดรัดครับ เป็นเคสแบบอลูมิเนียมโทนสีดำนะครับ มีโลโก้ aorus ด้านหน้าเครื่อง พร้อมกับช่องระบายความร้อนด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีรูระบายเช่นเดียวกัน กับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Water Force นะครับ เป็นชุดน้ำปิดแล้วก็พัดลม 120 มิลลิเมตรจำนวน 2 ตัวนั่นเองครับ และด้วยการที่เป็นเคสขนาดย่อมๆแบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือมีพื้นที่ระบายความร้อนได้เยอะครับ และตัวเคสก็ยังมีช่องสำหรับการระบายอากาศให้ไหลเวียนได้มากขึ้นอีกด้วย แม้ว่าจะมาพร้อมกับขุมพลัง NVIDIA GeForce RTX 4090 ซึ่งเป็นโมเดลของปี 2024 แต่ก็เชื่อว่าในแง่ของพลังในการเล่นเกมเนี่ยเรี่ยวแรงเหลือเฟือครับ เล่นได้ตั้งแต่เกมพื้นฐานไปจนถึงเกมที่ Engine โหดๆ รวมถึงเกมระดับ AAA อีกด้วย ส่วนจุดเด่นนะครับ ผมมองว่าอยู่ที่การเชื่อมต่อครับพอให้พอร์ตมาแบบแน่น ๆ เลยนะฮะ ไม่ถูกจำกัดเหมือน eGPU ขนาดเล็กนั่นเอง คือคุณจะได้ทั้ง HDMI DisplayPort แล้วก็ยังมี USB 3.2 Type A ด้วย รวมไปถึง Thunderbolt 3 นะครับ ซึ่งก็ทำให้คุณใช้งานได้มากกว่าการเล่นเกมนั่นเอง แล้วก็เวลา cast stream ไปถึงงานตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยคุณจะใช้ eGPU เนี่ยในการทำงานเพิ่มขึ้นได้ครับ รวมถึงสนนราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 USD ครับมาถึง GPU รุ่นที่ 5 กันแล้วนะครับ กับรุ่น 1X GPU 2 ครับ จัดเป็น eGPU รุ่นหนึ่งนะครับ ที่คุณสามารถหาซื้อได้ในบ้านเรานะครับ แล้วก็ยังมีcommunity ที่แชร์การใช้งานกันในไทยกันแบบมากมายเลยเดียว ติดตั้งกราฟิกที่เป็น Radeon RX 7800M มาให้นะครับ ซึ่งเป็นการ์ดจอ mobile GPU ในระดับเกมเมอร์ที่จริงจังกับการเล่นเกมมากขึ้น ตอบโจทย์การเล่นเกมนะครับ บนความละเอียดสูงได้เปิด High ก็ยังไหวนะครับกับการเชื่อมต่อในแบบ USB 4 แล้วก็สนับสนุน OcuLink ด้วย body นะครับออกแบบมาให้สามารถพกพาได้ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ไซส์ประมาณกระเป๋าถือของคุณผู้หญิงใบย่อมๆนะฮะหรือว่าเป็น Pocket Book ที่หนาๆหน่อยครับ กับเส้นสายที่เป็น RGB อยู่บริเวณด้านเครื่องครับ มีพัดลมระบายความร้อนอยู่ตรงกลาง น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ประมาณ 1.6 กิโลกรัมเท่านั้นครับ พอที่จะใส่กระเป๋าหิ้วไปเล่นนอกบ้านได้ไม่ยากครับ นอกจากนี้ 1X GPU 2 เนี่ยยังจัดพอร์ตมาให้แบบเกินตัวนะฮะ เพื่อให้คุณใช้งานอื่นเพิ่มเติมได้ นอกเหนือจากการเล่นเกมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จุดเด่นนะครับอยู่ที่ปุ่ม Turbo Key ครับที่เขาให้มาเนี่ยก็เพื่อให้เกมเมอร์เนี่ยรีดประสิทธิภาพของการ์ดจอได้มากขึ้นครับ ด้วยการเปิดโหมด Performance นะครับ ให้การ์ดจอทำงานบนค่า TGP สูงถึง 180 วัตต์ครับ ดังนั้นคุณจึงเล่นเกมได้อย่างเต็มที่แบบไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้พลังงาน โดย eGPU รุ่นนี้นะครับทำงานร่วมกับอะแดปเตอร์ 330 วัตต์ ขนาดย่อมๆนะครับ แล้วก็ยังมีพอร์ตสำหรับชาร์จไว 65 วัตต์มาอีกด้วย ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับ คุณสามารถต่อเข้ากับตัว eGPU รุ่นนี้ได้เลยครับ สนนราคาตอนนี้ที่ผมเช็คได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 38,900 บาทครับ มาถึง eGPU รุ่นที่ 6 รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเด็ดเหมือนกันจากทาง GMK Tech ครับ โดย AD GP1 รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นการ์ดจอต่อภายนอกที่ใช้งานร่วมกับโน้ตบุ๊กในการเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นครับ กับมิติที่มีขนาดกระทัดรัดพกพาสะดวกนะฮะ โดยมีการ์ดจอ mobile ระดับกลางๆ มาให้รวมถึงการเชื่อมต่อที่รวดเร็วผ่านทาง USB 4 อีกด้วยครับมาในมิติที่ใหญ่กว่าฝ่ามือเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ใส่กระเป๋าเป้พกพาไปใช้งานข้างนอกได้เลย ภายในนะครับเป็นขุมพลังจากทาง Radeon RX 7600M XT ครับ เป็นกราฟิก mobile ตัวแรงที่ไม่ต้องใช้พลังงานมากนักนะครับ แต่ก็สามารถเล่นเกมได้ดี ซึ่งจะเชื่อมต่อผ่านทาง OcuLink นะครับ เป็น PCI Express 4.0 x4 ซึ่งให้bandwidth กว้างนะครับในการส่งผ่านข้อมูล ในการประมวลผลเนี่ยถือว่าวางใจได้ครับ รวมถึงพอร์ตนะครับจะเป็น USB 4 ให้เลือกนะครับ แล้วก็เป็นแบบ Type C ซึ่งคุณสามารถเชื่อมต่อข้อมูลชาร์จเป็น USB PD 100 วัตต์ได้อีกด้วยครับ มาพร้อมอะแดปเตอร์แปลงไฟนะครับที่ขนาด 240 วัตต์นั่นเอง Power Supply รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ Integrate นะครับหรือว่ารวมอยู่ในตัวเครื่องด้วยเลยนะฮะเป็น eGPU ที่มีความ compact สูงสุดเลยนะฮะเพราะว่าในหลาย ๆ รุ่นที่เราพูดถึงกันเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์ต่อภายนอก นอกจากนี้ยังมีพอร์ตสำหรับต่อพ่วงจอมอนิเตอร์ภายนอกเพิ่มเติมมาให้อีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็น Display Port รองรับได้สูงสุดถึง 8K 60 Hz มีให้ถึง 2 ช่องครับ แล้วก็ HDMI 2.1 รองรับ 4K 120 Hz ได้อีกด้วย สนนราคานะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ออกมาเป็นทางการนะครับ แต่ถ้าผมดูจากค่าเฉลี่ยในกลุ่มของตัว eGPU ที่เป็น Radeon RX 7600 MXT ด้วยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 450 ถึง 600 USD ครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็น eGPU ทั้ง 6 รุ่นที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องเลือกแล้วนะครับว่าคุณชอบแบบไหนสไตล์ใด แล้วก็มีไลฟ์สไตล์แบบใดนั่นเองนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปก็คือมันมี 2 แบบครับ ก็คือแบบสำเร็จรูปเลยอย่างที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยคือคุณสามารถเสียบสายแล้วก็ต่อใช้งานได้ทันที พกพาก็ง่าย แต่ราคาจะค่อนข้างสูงครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็น docking นะครับ ก็คือคุณหาการ์ดจอมา customize เอง เสียบสายอะไรต่างๆ ได้เอง แต่มันจะเคลื่อนย้ายลำบาก แต่ราคามันค่อนข้างที่จะถูกนั่นเองครับ ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งานหรือว่าไลฟ์สไตล์ของคุณในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาตัว eGPU แบบนี้นะครับ และถ้าผมได้รับ eGPU รุ่นไหนมาเนี่ย ผมจะทำการทดสอบให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ว่าใช้งานง่ายแค่ไหนประสิทธิภาพเป็นยังไง แล้วก็สะดวกแค่ไหนนั่นเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับทุกท่านที่กำลังมองหา GPU ในเวลานี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินก้อแล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ